สวัสดีค่ะพี่น้องพ้อกันคือเก่ายามมื้อบ่ายๆของวันที่หก เป็นจังไดพี่น้องจ้าพาพี่พาน้องมาเบิ่งสภาพตอนนี้ค่ะ เบิ่งซอยกันแย่งซอยกันเด้อพี่น้องว่าลักษณะของการ อ่าเมื่อนี้สิได้ทำการแสดงบ่ เบิ่งสถานการณ์หน้างานก็ไปบ่ได้เด้อเพราะว่าแม่นุ่ยบ่กล้าเสี่ยง คืออีกหนึ่ง ย่านฝนตก สองหลังคารถหัวค่ะ ถ้าออกไปคือเปียกเบิดเมื่อใดพอแหลมก็นอนที่นอนเปียกที่นอนอื่นสู่เมื่อเอารถ ก็เลยบ่กล้าเสี่ยง รอรอเบิ่งบายๆจักหน่อยก็ว่าค่อยสิออกไป พอดีพระพิรุณเพิ่นมา ทักมาแน่แท้พี่น้อง จักเพิ่นไปโกรธไปโมโหไผมาเบิ่งแหน่ ถ่ายคลิป อ้าวคือมั่นใจค่ะแค่ไปยืนกังโฮมตากแดดโอตากฝนอยู่หุ่นนั่งกา โอ้ยเป็นกำลังใจให้ทีมงานคอนวอยเฮา ทีมเวทีเนาะพี่น้อง กำลังตั้งเวที แต่ก็บ่ทันแล้วดอก ถ้าถึงว่าได้เล่นเนาะพี่น้องเนาะกับแบบทุลักทุเลล่ะศิลปินเฮานี่คือสิ บ่ได้สวยได้งามดอกคือสิคือสิงามแต่ทางหน้า ทางล่างนี่คือสิเลอะไปด้วยโคลนแล้วมันเป็นดินเหนียวไหมจ้ะ เป็นดินเหนียวเนาะหน้างานน่ะตามที่แม่หนุ่ยไปถ่ายพี่น้องเบิ่ง ติดรองเท้านี่ติดเกิบนี่พี่น้องเอ้ย เกิบข้างหนึงในน้ำคู่หนึงบ่พอล้างค่ะ คุณเพื่อนสาวเพิ่นก็นั่งอยู่พูนอยู่ใกล้กันบ่ได้พี่น้อง ต้องนั่งคนละมุม คือสิเลียใจล่ะคือมื้อนี้เพิ่นได้ถ่ายคลิปไปบุเพิ่นมาหาแม่หนุ่ยแป๊บนึงแม่หนุ่ยเก็บสิ่งเก็บของบ่ได้คุยกับเราเราเลยเราเลยกลับคืน อันนี้ มุมศาลาทางเพื่อนสาวบัดนี้แม่หนุ่ยสิพามาทางที่ อืมบรรยากาศตอนนี้ พี่น้องว่า จังไดก็แล้วแต่เด้อพี่น้องเด้อไลฟ์สดกลุ่มปิด ไลฟ์สดกลุ่มปิด เก้าถึงวันที่ยี่สิบมิถุนา ตลอนออนทัวร์ สาวน้อยตลอนออนทัวร์ บัตรราคาเจ็ดร้อยบาทเหมาๆกันไปเลยพี่น้อง ศิลปินรับเชิญมากมายบ่ว่าสิเป็นอ้ายปอยฝ่ายมาลัยพร น้องนุ่นธิดาพร อ่าหงฟ้า แล้วก็ ใครอีกล่ะ อ่าฝนลดาวันบ่ เจ้าของแสงตะเวนจ้าบ่ แล้วก็ มาร์คจิรพันธ์ โอ้ยหลายๆผู้หลายๆคนจำบ่ได้พี่น้อง เหมาเหมาเหมาเจ็ดร้อยบาทคุ้มค่าแน่นอนพี่น้อง วันที่เก้าถึงวันที่ยี่สิบโอ้ยฝนสาดแม่นุ่ยแล้วพี่น้องจ้าจะไปมุมใดบัดเนี่ย หรือว่าพี่น้องเอ่ออยากได้รายละเอียดพี่น้องเข้าไปเบิ่งทาง เพจใหญ่เด้อค่ะสาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจ โอ้ยอีหลาโซเฟียข่อยนี่เนาะคืออาถรรพ์แท้เนาะ มาหมดว่าสิมามือใดสามมือเราเจอแต่ฝนแท้เนาะอีหลาเอ้ยโอ้พัดลมเปียกฝนแล้วลูก โอ้ พัดลมเปียกฝน พัดพัดลมเปียกฝนแล้ว ว่าจะได้พบพอกับอีหลาโซเฟียมือใดกะมือนั่นพี่น้องจ้าสายนี่เอาขึ้นสิ ควรนะเพื่อนสาวแม่หนุ่ย แม่หนุ่ยก็ยังอยู่ที่เดิม อยู่หน้าโบสถ์นี่ล่ะพี่น้องจ้าไปไสบ่ได้ มาหันลูกเต้าก็เต็มอยู่นี่วันนี้เพิ่นว่า รถบัสสิออกแล้วแม่ รถบัสสิออกไปหน้างาน ออกไปจังได้ฝนเทบึมบึมมาสิพาลูกพาเต่าไปอยู่ยังไง ก็เลยตอนนี้เหลือแต่แม่หนุ่ยกับลูกชาย ส่วนพ่อแหลมบ่ต้องว่าถึง ตื่นขึ้นเราก็มีภาระของเราไปแล้ว เมื่อกี้ลูกเต่าก็สินอนอยู่นี่เนี่ย ขายน้ำขายอะไรไม่รู้ ยังไปเบิ่งแหม น่าจะขายขนมเหรอ บรรยากาศตอนนี้ โอ้ยดินกำลังสีแห้งไหมพี่น้อง ตอนแม่หนุ่ยไปส่งเขาที่บลบนอนน่ะดินกำลังสีแห้ง เอาอีกแล้วครับท่าน ยักษ์สิไปอยู่จังไหน เจ้าภาพเพิ่นกับความพยายามหลายอยู่ บรรยากาศตอนนี้ มื้ออื่นเราก็สิเดินทางไป อำเภอรัตนบุรี เป็นจังไดพี่น้องทางรัตนบุรี มีฝ่ามีฝนคือทางนี้บ่ ออกจากรัตนบุรีเราก็สิเดินทางไปทางอรัญญประเทศ อรัญญประเทศแล้วก็สิไปทางชลบุรี พี่น้องใกล้หมองใดก็อย่าลืมไปให้กำลังใจหมองหันเนาะค่ะเนาะ ศิลปินจะดูอยู่ได้ก็ด้วยความฮักความเมตตาจากพี่จากน้องให้การสนับสนุน ไอ้เต่าเพิ่นก็เขียนเปนอนเซยอยู่พุ่น เพิ่นเขียนสาวก็ย่างวนไปวนมาอยู่ ซุ่มมาเห็นเพิ่นก่อนพุ่น เออว่าว่า เซลฟี่แล้วพี่น้อง เพิ่นบ่ฮู้ได้นี่ว่าแม่นุ่ยแอบถ่ายเพิ่น ดีแต่ว่าลูกเต้าบ่ทันออกไปเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าออกไปแล้วจักสิอยู่จั่งใด แต่ว่าข้าวน้ำซ้ำปลาแม่นุ่ยก็เฮ็ดไว้แล้ว ตก ตกแฮงเลยพี่น้อง ตกแฮงเลยเม็ดใหญ่พร้อม ณ ตอนนี้ก็คือ ฝนสาดเปียกไปเบิดแล้วค่ะ ถึงสิอยู่ในฮ่มก็ได้ พากันย่างวุ่นๆอยู่ฝุ่นอยู่ทางกอไซฝุ่น ย้ายที่หม้องหลับหม้องนอน ย้ายหม้องอยู่หม้องเซา อย่าลืมพี่น้องอย่าลืม ตะลอนทัวร์กรุงเทพรอบนี้อาจจะ เป็นรอบก่อนปิดฤดูกาลเนาะค่ะพี่น้องค่ะ หลังจากนั้นเราก็สิปิดฤดูกาลวันที่เท่าไหร่นอเดือนกรกฎานี่ล่ะ จั่งใดกับพี่น้องก็อย่าลืมให้การสนับสนุน ทีมงานเฮาเด้อพี่น้องเด้อ บ่ว่าพี่น้องอยู่ไทยอยู่ลาวอยู่ต่างประเทศเมืองนอกเมืองนา ขอบคุณทุกกำลังใจ ที่เบิ่งแยงทีมงานเฮาโดยดีตลอดมา อีหล่าอุ๋งอิ๋งสงสัยเมียบ้านมั้งสงสัยเข้าบ้าน เพราะว่างานถูกยกเลิกนี่ สงสัยไปศรีสะเกษ เอาอีหยังละตกปงลงตึงเลงมา หลังจากที่งานเฮายกเลิกเมื่อวานนี่ เฮาก็นอนค้างพักแรมอยู่วัดนี่ เพื่อว่ามื้อนี้เฮาเป็นมื้อว่างเด้ ที่จริงเฮาสิเป็นมื้อว่าง เฮาสิเป็นวันพักแรม แต่ว่าเมื่อวานหลังจากเฮางานถูกยกเลิก เฮาทำการแสดงบ่ได้ ก็เลยว่าสิมาแสดงมื้อนี้ มาเล่นมื้อนี้ เบิ่งสภาพมื้อนี้อีกแล้ว จักสิเป็นจั่งใดพี่น้องรอลุ้นตอนต่อไป ว่ามื้อนี้เฮาสิได้เล่นหรือบ่ได้เล่น หรือว่าเฮาสิได้เดินทางไปรัตนบุรีเลยก็บ่ฮู้ ต้องรอลุ้นว่าฝนเพิ่นสิหยุดหรือบ่หยุด ตามที่แม่นุ่ยเบิ่งตอนนี้คือท้องฟ้านี่บ่เปิดเลยค่ะ มืดไปเบิด ถ้าเกิดว่าฟ้าฝนเพิ่นเปิด ท้องฟ้าเพิ่นเปิด เพิ่นเซา เพิ่นหยุด เฮาก็อาจจะทำการแสดงเนาะพี่น้อง แต่ว่าผู้เพิ่นสิมาเบิ่งมาชมเพิ่นสิอยู่หม้องใด ศิลปินเฮาสิอยู่จั่งใด เอาพี่น้องให้กำลังใจกันแล้วกันเนาะค่ะเนาะ สำหรับคลิปนี้แม่นุ่ยก็ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกการติดตาม ไว้พ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้าเด้อ สำหรับคลิปนี้ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ